สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็เตรียมจัดแพ็คนะคะ นี่นะน้องเมฆสวัสดี เอฟ ซี ครับลูก
สวัสดีครับ
นี่นะคะ น้องเมฆก็มาช่วยป้าแมวเป็นการแพ็คนะคะ เอฟ ซี แพ็คคือแพ็คคือปิดหน้าดินไว้ก่อนนี่นะคะ เราก็ปิดหน้าดินไว้แบบนี้นะคะหัดน้องนะคะ น้องยังไม่เคยเนาะป้าแมวก็ดูแลให้นะคะ บรรจุกล่องก็เป็นหน้าที่ของป้าแมวกับแม่น้องม่อนนะคะ ส่วนน้องป้าแมวก็จะให้ปิดหน้าดินแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นะแบบนี้นะค่ะส่วนชื่อส่วนชื่อน้องเมฆจะเขาจะเขียนเขียนนะคะ เขียนแล้วก็ติดตรงไปนี่นะคะกำลังเขียนชื่อเห็นนะคะ น้องเมฆติดตรงไหนลูกติดชื่อลงไปในไหนลูก ติดลงไปในกระถางนะคะ ติดลงอ่า ติดลงไปแบบนี้นะคะ นี่นะค่ะ เอฟ ซี ถ้าหาชื่อไม่เจอ ก็ดูบางบางต้นมันก็จะมี อ่า แบบนี้นะคะ ติดไปข้างกระถางแล้วก็น้องเมฆเขาก็จะเขียนไปใส่ไปให้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่เนาะนี่นะคะ เขียนชื่อนะคะป้าแมวเขียนบอกให้เขียนชื่อไปแบบนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี นะถ้าหาไม่เจอหรือก็ไลน์มาถามป้าแมวถ้าไม่มีไลน์ก็ต้องต้องดูข้างๆกระถางด้วยนะคะ เอฟ ซี นะค่ะบอนสีของน้องเมฆนะคะอ่าถ้า เอฟ ซี ถามป้าแมวมาว่ามีอีกไหมตอนนี้ป้าแมวกำลังไล่เช็คตามที่ เอฟ ซี สั่งอยู่นะคะ ว่ายังเหลืออะไรบ้างนะ นี่นะคะ มาด้านนี้ด้านนี้ก็เป็นหน้าที่ของป้าแมวกับแม่น้องม่อนนะคะน้องม่อนสวัสดี เอฟ ซี สิลูก
ครับ
นี่นะคะ สวัสดีนะคะค่ะน้องม่อนกับแม่น้องม่อนกับแม่ก็จะเป็นหน้าที่บรรบรรจุกล่องนะคะ นี่น้องฝนก็มาช่วยหัดเริ่มหัดให้เขาห่อห่อนะคะ เอฟ ซี ห่อเขาจะได้เป็นเนาะโอกาสต่อไปเขาก็จะได้เก่งขึ้นเรื่องบอนสีนะคะ เอฟ ซี เรื่องห่อแพ็คเพราะน้องยังไม่เคยนะคะ อีกคนนึงก็ยังไปโรงเรียนอยู่ค่ะ ยามว่างๆก็มาช่วยกันแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นอะไรที่สิ่งที่ดีๆเด็กน้อยเริ่มพาเขาหันมาทางนี้นะคะ เอฟ ซี เขาจะได้มีค่าขนมกินเนาะค่ะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยน้องๆ เอฟ บอนสีเนี่ยค่ะ ตอนนี้ป้าแมวกำลังกำลังไล่คัดอยู่ค่ะว่าของน้องเขาเหลืออะไรบ้างที่เห็นเต็มๆเนี่ยคือมันแทบจะหมดแล้วแต่ว่าก็ยังมีอยู่แต่นี้ป้าแมวยังรับปากไม่ได้ว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ ขอให้จัดส่งให้ เอฟ ซี ก่อนจัดเป็นนั่นๆไปก่อนเพราะเมื่อวานนี้ฝนก็ตกมากค่ะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี ทำอะไรไม่ได้เลยก็คือป้าแมวไปเก็บใบช้ำฉาครึ่งวันอีกครึ่งวันฝนมาตกเลยนะคะ นี่ค่ะก็เป็นใบช้ำฉาของป้าแมวนะคะ อันนี้ก็เป็นการจัดแพ็คใบช้ำฉาส่งให้ เอฟ ซี นะคะพรุ่งนี้ส่งถ้าไม่ได้ครบทุกท่านป้าแมวก็จะแจ้งไปนะคะ แจ้งไปว่ายังเหลือท่านใดบ้างที่ยังส่งไม่หมดนะคะป้าแมวก็ต้องขอโทษก็เป็นวันอีกวันหนึ่งป้าแมวก็จะจัดส่งให้เสร็จนะคะ เพราะว่าฝนมันก็เริ่มมืดมาไม่ได้เกี่ยวกับฝนนะคะ เพราะว่าที่นั่งทำงานของป้าแมวมันแคบแล้วมันเล็กนะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะจะจัดส่งให้ครบทุกท่านนะคะ ใบช้ำชาของป้าแมวนะคะ จะอยู่ที่กิโลละยี่สิบบาทจ้ะนี่นะคะ ก็จะเลือก เป็นกิ่งแบบนี้ออกให้บ้างแต่บางครั้งมันก็มีติดไปบ้างก็หลงหูหลงตาก็อย่าว่ากันนะคะ เอฟ ซี เนาะของป้าแมวเนี่ยเป็นพร้อมปลูกได้เลยนะคะ โลละยี่สิบบาท ถ้าเป็นปลายทางขอให้ซื้อสิบกิโลขึ้นไปนะคะ เอฟ ซี มีทั้งโอนและปลายทางถ้าซื้อสี่กิโลถึงห้ากิโลก็ขอเป็นแบบโอนเนาะเพราะว่า มันจัดส่งไม่ได้จริงๆ ถ้าซื้อบอบอนสี ซื้อบอนสีกับใบชำฉาอย่างนี้เป็นปลายทางติดไปกับต้นบอนสีได้นะคะ ติดไปได้ค่ะ ซื้อบอนสีห้าต้นใบชำฉาห้ากิโลอย่างเงี้ยป้าแมวก็ใส่ ซี โอ ดี ไปกับใบกับไปต้นไม้ได้ค่ะ แต่ว่าใบ ใบชำฉาเนี่ยจะถึงที่หลังต้นไม้หนึ่งวันนะคะป้าแมวก็แจ้ง เอฟ ซี ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าจะแยกต้นไม้กับใบไม้จะ เขาจะไปกันคนละรถจ้ะ ไปรถคนละคันเนาะพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษนะคะ ค่ะป้าแมวพามาชมบอนสีลูกไม้ของพี่จินนะคะ เอฟ ซี นะ เป็นลูกไม้สวยๆนะคะ สวยทุกต้นทุกกระถางนะคะ แข็งแรงนะคะ เอฟ ซี แข็งแรงนี่นะคะ บางต้นก็สูงเกือบไม้บรรทัด บางต้นก็ สูงคืบกว่านะคะ นี่เป็นลูกไม้ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ สวยๆนะคะ ใบเขาก็จะไม่เหมือนกันนะนะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ของศิลาหุ้มทองนะคะ สวยมากนะคะ เอฟ ซี สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ค่ะ ลูกไม้ของพี่จินเนี่ยกระถางละยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี ยี่สิบบาทเนาะเฉพาะลูกไม้เนี่ยค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่อ่าเจ็ดสิบบาทนะคะ กี่กระถางก็ได้เจ็ดสิบบาทเป็นค่าส่งนะคะ แต่ลูกไม้ หลายสายพันธุ์ราคากระถางละยี่สิบบาทนะคะเนี่ยป้าแมวพาชมเลยนะ สวยทุกกระถางนะคะ เอฟ ซี ยิ่งยิ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะกัดสีสวยมากใบเขาจะเรียวยาวสวยนะคะ นี่นะเนี่ยแบบนี้อีกนะคะ เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยนะคะ จะสวยมากนะคะ เอฟ ซี สวย สวยทุกสายพันธุ์ค่ะ เป็นลูกไม้เนาะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์พี่จินก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่เป็นเบอร์พี่จินจ้ะนี่นะคะ วันนี้มีส่งให้ฟรีด้วยนะคะ มีจัดส่งฟรีด้วยนะคะ แต่ลูกไม้พี่จินขออยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นค่าส่งค่ะ แต่ขายกระถางละยี่สิบบาทจ้ะมีไม่มากนะคะ เอฟ ซี มีไม่มากเนาะมีประมาณสัก สี่สิบกระถางได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสี่สิบกระถางได้ค่ะ นี่นะคะ เบอร์พี่จินจ้ะ นี่นะคะ ลูกไม้หน้าสวยๆนะคะ เอฟ ซี หน้าสวยๆเนาะชอบแบบไหนนะคะอ๋อแล้วนี่มีวันเสาร์พี่จินบอกว่าขอห้าสิบบาท วันเสาร์ใช่ไหมพี่จิน
ใช่ค่ะ
บอนวันเสาร์เนี่ยป้าแมวให้ดูสิเป็นวันเสาร์แผงนะคะ เอฟ ซี นะนี่นะคะ เป็นวัน บอนวันเสาร์แผงนะคะ สามกระถางร้อยไม่ได้เลยพี่จิน
ได้ค่ะ
อ๋อสามกระถางร้อยได้ด้วยแน่ใจง่ายเนี่ยนะคะ เอฟ ซี สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ค่าส่งก็ยังอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ วันเสาร์นะคะ นี่นะคะ เป็นลูกไม้ สวยๆทุกต้นเลยนะคะ เอฟ ซี ชอบกระถางไหนโทรหาพี่จินนะคะ ราคายี่สิบบาทจ้ะ ค่ะ มาบอนใบไผ่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ บอนใบไผ่สีเข้ามาแล้วนะคะ สีมาแล้วป้าแมวคิดว่าสีเนี่ยเขาจะออกสวยมากนะคะ บอนใบไผ่นะคะ มีสองกระถางนี้นะคะสองกระถางพี่จินขายให้เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ สองกระถางนี้เจ็ดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้กระถางนี้บัวกันหานะคะ บัวกันหา ในกระถางมีสองต้น ค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เอฟ ซี บัวกันหานะคะ มีสองกระถางนะจ๊ะ มีสองกระถางค่ะร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีนะคะ กระถางละสองต้นนะคะ ไซส์เอาไปนี่พี่พี่จินตั้งไว้ไซส์แม่พันธุ์ให้แล้วนะคะ สองในกระถางมีสองต้นนะคะ มีอยู่สองกระถางนะคะ กระถางละร้อยห้าสิบบาท ส่งให้ฟรีนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี ค่ะ หรือ เอฟ ซี จะซื้ออ่า ลูกไม้ส่งไปพร้อม อันนี้ก็ได้นะคะ แต่ลูกไม้ราคาส่งเจ็ดสิบบาทนะคะ แต่บัวกันหานี่ร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะ อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย โอ้โห สวยจัง สาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ ต้นนี้นะ แต่ต้นนี้น่าจะเหมือนพญามนนะคะ เอฟ ซี สองต้นนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบเลยนะพี่จิน
จ้ะ
ร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้เป็น ลูกไม้แสงพระธาตุนะคะ หรือลูกไม้สุดรักเขาผสมกันนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ เป็นลูกไม้นะ อันนี้ ร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีเท่ากันป้าแมวขายเลยนะพี่จิน ค่ะ มาต้นนี้เป็นศิลา ศิลาเพชร ต้นนี้ชื่ออะไรนะพี่จิน
อะไรนะ
เหมือน
จำชื่อไม่ได้
อ่า แล้วก็มีขุนไกรไปอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าแดงสยามนะคะ เอฟ ซี แดงสยามนะคะ ได้ไปสามต้นนะคะร้อยห้าสิบบาท ส่งให้ฟรี ค่ะมาต้นนี้ โอ้โห ต้นนี้ โอ้โห มี สวยจังเลยพี่จิน อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นบัวกันหาหนึ่งต้นแล้วนะคะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย สวยจัง สุดปรารถนาไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เนาะสุดปรารถนาได้ไปสองต้น บัวกันหาหนึ่งต้นนะจ๊ะ ร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรี โอ้โห ป้าแมวว่าคุ้ม คุ้มสุดๆนะคะ ต่อมาเป็นชายชนไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะ เอฟ ซี นี่แดงสวยๆเลยนะคะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้มีสองต้นจ้ะ สองร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่จิน
จ้ะ
สองร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีนะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ กระถางนี้สองร้อยนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สองร้อยส่งให้ฟรีค่ะ หลอดใหม่มาแดงสวยแล้วนะคะนี่นะ หลอดใหม่มาแดงสวยๆนะคะ สองร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะ พวกนี้สองร้อยบาทส่งให้ฟรีหมดเลยนะคะ ถือว่าคุ้มเลยค่ะ คุ้มมากๆนะคะ รัตนสินก็สองร้อยนะพี่จิน
จ้ะ ส่งให้ฟรีจ้ะ
สองร้อยส่งให้ฟรีแน่ อ่า พี่จินเขามีช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube พี่จินด้วย ชื่อว่า พี่
บอนสีพี่จินจ้า
อ่า บอนสีพี่จินนะคะ เดี๋ยวป้าแมว จะทำฝากส่งไปในในก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube พี่จินด้วยนะคะ ตอนนี้ YouTube ของพี่จินอ่ะเขายังไม่ได้เปิด ได้ไม่ได้ยังไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะเหมือนของป้าแมว แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ช่วยกดติดตามอ่ะถ้าได้ยอดเพิ่มสัก สี่ร้อยห้าร้อยคนอ่ะเขาก็จะเปิดเป็นการมองเห็นนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้คือมองเห็นน้อยมากค่ะ น้อยมาก ตอนนี้คนติดตามยัง พูดง่ายๆว่ายังยังเริ่มอยู่ที่ศูนย์นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ให้กำลังใจพี่จินช่วยไปกดติดตามพี่จินบอนสีใช่ไหมหรือบอนสีพี่จิน
พี่เจนบอลสี
<laughs> อ๋อพี่จินบอนสีค่ะนะคะเอฟ
จ้า
ซี ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ช่วย
จ้าขอบ
ช่วยกด กดเป็นกำลังใจให้พี่จินบ้างนะคะ ค่ะ มาตอนนี้นะคะ ส่งให้ฟรีค่ะ รัตนสินสองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะพี่จินเนาะส่งให้ฟรีจ้ะอ่า
จ้า
มาต้นนี้ค่ะโอ้โห เป็นฟอร์มกอเลยค่ะ เอฟ ซี คังจินดาค่ะคังจินดา ร้อยห้าสิบส่งฟรี
จ้า
นี่นะคะ มีสองกระถางนะคะร้อยห้าสิบส่งให้ฟรี แววมยุราป้ายสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เท่าไหร่ดีเนี่ย เก้าสิบบาท
เจ็ด เนี่ย
เก้าสิบบาท
จ้าเก้าสิบบาท
ทำไมไม่ขอร้อยได้ส่งฟรี <laughs> อ่ะเก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบบาทเอาอย่างนี้ ขายเจ็ดสิบบาทมีค่าส่งดีกว่าไหม เนาะ
เจ็ดสิบบาทอืม
เออ อ่าเอาแววมยุรา ค่าอ่ากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะมีสามกระถางค่ะคิดค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเอาไปรวมตัวอื่นนะหรือจะซื้อแววมยุรากระถางหนึ่งไปรวมกับต้นไม้ก็ได้นะคะไปรวมกับลูกไม้ได้นะคะก็เสียค่าส่งไปแล้วเนาะก็ซื้อตัวนี้ไปรวมได้นะคะแววมยุราป้ายสวยมากค่ะอ่าตัวนี้เป็นเมืองใหม่เท่าไหร่เอ่ยพี่จิน
เจ็ดสิบเหมือนกันค่ะ
เจ็ดสิบเหมือนกันนะคะเดี๋ยวป้าแมวนี่นะคะชายชนนี่เลย เอฟ ซี ดูสิค่ะสวยมากนะคะ แล้วพันดาวด้านนู้นล่ะราคา ร้อยห้าสิบบาทได้ไหมพี่จิน
พันดาวเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่เอาเท่าไหร่ดีลดลดลดลง
พันดาวร้อย
เท่าไหร่ หนึ่งร้อยอ่ะป้าแมวขายให้ลด
อืม
พันดาวหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี พันดาวหนึ่งร้อยบาทนะโอ้โหวันนี้ป้าแมวลดให้พี่จิน <laughs> แทบจะไม่ได้เหลืออะไรเลย มณีล้อมเพชรนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะมณีล้อมเพชรนะมีสะกิดด่างมาแล้วนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวไปด้านนู้นดีกว่า อ่ะต่อมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี เป็นชินนะบัญชรนะคะชินนะบัญชรเนาะนี่นะคะ เอฟ ซี กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะต้นนี้ มีพรหมพิมานพรหมพิมานนะคะได้ไปสองต้นไหมเนี่ย ได้ไปต้นหนึ่งพรหมพิมานนะคะแล้วคู่รัตนสินนะคะพี่จินให้ สองร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะ มาด้านนี้เลยค่ะด่างสวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ชื่ออะไรเนี่ยป้าแม่ก็ลืมชื่ออีกแล้ว มณีล้อมเพชรค่ะสามร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะนี่นะคะ ด่างป้ายออกมาแล้วนะคะหลอดใหม่นะคะสามร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะณเมืองนนท์ก็สามร้อยบาทนะคะส่งให้ฟรีจ้ะ ต้นนี้องค์หญิงทอฝันไซส์แม่พันธุ์นะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะส่งให้ฟรีจ้ะ โอ้ยต้นนี้ยิ่งสวยเลยชื่ออะไรเนี่ยมหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีไซส์แม่พันธุ์นะคะมีน้องออกมาแล้วนะมีน้องมาแล้วนะคะ มีน้องได้มาหนึ่งต้นแล้วเนาะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะส่งให้ฟรีจ้ะ ต้นนี้อ่ะ เทพอะไรเนี่ย เทพเทวฤทธิ์ค่ะสามร้อยบาทเลยพี่จิน
จ้า
สามร้อยบาทนะคะมีสองกระถางนะคะเทพเทวฤทธิ์เป็นบอนป้ายนะคะสามร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะ ต้นนี้โอ้โหด่างสวยมากนะคะหลอดใหม่มากระด่างเลยสาวนครชัยศรีไหมเนี่ยสาวนครชัยศรีนะคะไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ สามร้อยบาทนะคะส่งให้ฟรีค่ะ ต้นนี้ชื่ออะไร ปฐมนนท์โอ้โหปฐมนนท์เขาจะเป็นบอนป้ายแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ปฐมนนท์นะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะมีสองกระถางค่ะนี่นะคะส่งให้ฟรีนะคะราคาส่งให้ฟรีจ้ะ แล้วมาด้านนี้รวยล้นฟ้ากระดูกขาวเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยหนึ่งจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี เป็นพลักนะคะพลักฟอร์มกอแบบนี้เลยนะนี่นะคะใบนี้ไม่สวยก็เด็ดทิ้งไปนะคะได้ไปสามต้นนะคะสองร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีนะคะพลักนะ นี่นะคะพลักสวยๆเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะนี่เป็นพลักจ้ะนี่นะคะ กำลังแตกมาสวยเลยค่ะ มาด้านนี้เป็นหงสุวรรณนะคะหงสุวรรณฟอร์มกอ สองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ส่งให้ฟรีนะคะสองร้อยบาทส่งให้ฟรี แล้วก็มาด้านนี้ค่ะด้านนี้เหมือนปีกนางฟ้าเลยนะคะ แต่เขาเรียกเป็นกวนอิมนะคะกวนอิมคู่ไปกับไก่ตัวงามนะคะนี่ในนี่ เอฟ ซี ดูในกระถางนะคะ นี่นะคะแบบไม่ไม่ใช่ว่าสองสองต้นนะไม่ใช่นะเข้าสามสี่ต้นนะคะสองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะแล้วก็วิดีโอคอลหาพี่จินได้นะ นี่นะคะสวยๆเลยค่ะ มาด้านนี้เป็นไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดีมีสี่ต้นนะคะสี่ต้น สองร้อยบาทส่งให้ฟรี
จ้ะ
สองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะมีอยู่สองกระถางนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้ไม่ใช่โอ้โหได้กอแบบนี้ไป สวยมากนะคะไก่ราชาวดีค่ะ พี่กุลทองนะคะ เอฟ ซี พี่กุลทองพี่จินขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมพี่จิน
จ้า
พี่กุลทองนะคะในกระถางมีสามต้นจ้ะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะนี่นะคะพี่กุลทองเขาจะสวยนะคะพี่กุลทองเนี่ยคล้ายๆพระโมคคัลลานะคะ หรือพี่จินจำผิดเป็นพระโมคคัลลาป้าแมวก็ไม่แน่ใจนะคะ เอฟ ซี เนี่ยถือว่าคุ้มนะคะ สองร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีค่ะมีอยู่สามกระถางนะคะพี่กุลทองนะ เงาะถอดรูปนะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะคะเงาะถอดรูปฟอร์มกอ โอ้โหได้เยอะมากแล้วก็ได้หัวใหญ่ๆไปด้วยนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะพี่จิน
จ้า
จ้ะร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะคะเอฟ
นี่ค่ะ
ซี อันนี้ อันนี้บอลกราบชื่ออะไรอ่ะสวยจังเลย นี่อุ้ยอุ้ย เอฟ ซี ดูสิคะนี่บอลกราบ
เหมือนกับ
เอ๊ะอันนี้มันชื่ออะไรเนอะลืมชื่อขายเท่าไหร่เนี่ยร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งค่ะ
นี่นะคะสวยมากนะคะไซส์แม่พันธุ์แล้วเนาะ อันนี้มาเป็น กวนอู กวนอูนะคะ กวนอูกับกวนอิมคู่กันเลยนะคะ เท่าไหร่สองร้อยส่งให้ฟรีนะ
จ้า
สองร้อยส่งให้ฟรีนะคะ นี่สวยๆมากนะคะสองร้อยส่งให้ฟรี ดีไม่ดีอาจจะได้นาคราชไปก็ได้นะคะพี่จินจะเรียกแต่กวนอูกวนอูนะคะ เอฟ ซี อาจจะเป็นนาคราชก็ได้นะคะ เนี่ยนะเพราะใบใบเขา จะเหมือนนาคราชมากนะคะ เนี่ยทรงใบนะคะ เนี่ยเหมือนนาคราชมาก ค่ะคู่กับกวนอิมนะคะสองร้อยบาทส่งให้ฟรีจ้ะ ได้ไปสามถึงสี่ต้นนะคะในกระถางนึงนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ได้แค่สองต้นนะคะ เข้าไปสี่ต้น เอฟ ซี ไปเลี้ยงฟอร์มกอแบบนี้เวลาเขาแตกมาเขาจะสวยมากจ้ะ มาด้านนี้นะคะตาละแม่กุสุมา ห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะตาละแม่กุสุมาห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ซื้อไปรวมกับลูกไม้ได้นะคะ เอฟ ซี ตาละแม่กุสุมาห้าสิบบาท ส่วนเพชรพันล้านเนี่ยเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ
สองร้อยค่ะส่งฟรีจ้า
สองร้อยส่งฟรีอีกด้วยนะคะ เอฟ ซี ใบนี้หักไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เพราะว่าเขาแตกหัวมาแล้วเนี่ยหัวใหญ่มากนะคะสองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ โทรหาพี่จินนะคะ นี่ อันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยนะนี่นะคะ สองร้อยบาทส่งให้ฟรี
อืมมันยิ่งสวย เดี๋ยวจะ
ค่ะ วันนี้พี่จินก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ มีทั้งส่งฟรี ส่วนลูกไม้ก็จะเป็นเสียค่าส่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะลูกไม้กระถางละยี่สิบบาท เอฟ ซี ซื้อไปเลยนะคะ เนี่ยซื้อไปหลายๆหลายๆสายพันธุ์นะคะ หลายๆหน้าค่ะ หรือจะซื้อฟอร์มเดียวกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ เป็นไม้เมล็ดแต่เขาไม่ได้นิ่งอยู่แค่นี้นะคะ เขาจะสวยไปมากกว่านี้ค่ะ เป็นไม้เมล็ดจ้ะนี่นะคะป้าแมวก็เลยเอาถังใส่มาให้พี่จินแบบนี้เลยนะคะวิดีโอคอลหาพี่จินได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีเราช่วยกดติดตาม ช่องพี่จินบอนสีด้วยนะคะ เดี๋ยวป้า เดี๋ยวเดี๋ยวป้าแมวจะไปกดติดตามก่อนคนแรกนะคะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ก็กดติดตามช่วยพี่จินกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ สวัสดีจ้า